ทยอยทยอยเข้ามาเลยนะครับ วันนี้เรามีถ้วยรางวัลที่สวยมากได้ปล่อยตัวอยู่
ความปลอดภัยนะครับ เราทำประกันให้กับบรรดานักวิ่งทุกๆท่านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่าน ก็สามารถยื่นแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ยื่นเคลมประกันได้
มีแค่บล็อกเดียวนะครับครูคือปล่อยทีเดียว
จุดด้วยกัน
ครับ
แต่ท่านต้องวิ่งผ่านรวมทั้งสิ้น 6 ครั้ง
ครั้งนะครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นท่านต้องเช็คตัวเองให้ดีเวลาที่ท่านผ่าน chip time เนี่ยเพราะว่าเกิดเขาวิ่งถนน
ครับ
ท่านอาจจะหาทางลัด แต่ว่าถ้าท่านลัดแล้วท่านไม่ผ่าน chip time ท่านก็ฟาวเนาะ
อาจจะพลาดเอง
ท่านใดคณะทำงานแล้วก็ ท่านผู้บริหารของเมืองพัทยาว่าหลายๆท่านที่มาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดวันนี้นะครับร่วมกับทางสมาคม
ที่สำคัญคือคณะของท่านเนี่ยเป็นผู้ที่พิจารณางบประมาณในการจัดงานให้พวกเรา
ให้กำลังใจนักวิ่งทุกท่านก็มาพร้อมกัน นะครับโดยเฉพาะก็จะ
เรียนเชิญท่านมาโนชหนองใหญ่ นะครับ
พัทยาครับได้กล่าวเปิดการแข่งขันพัทยาเทรลครั้งที่ 1 ในครั้งนี้ครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่านรองนายกเมืองพัทยาท่านกฤษณะบุญสวัสดิ์ ท่านปลัดเมืองพัทยาท่านเรือตรีปราโมททับทิมนะครับสภ.โรงพักเมืองพัทยา ท่านรองประธานสภาเมืองพัทยาท่านสมาชิกเมืองพัทยา อย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเปิดการแข่งขันวิ่งเทรลพัทยาครั้งที่1นะครับครั้งที่1ในวันนี้นะครับวันนี้เป็นการครั้งแรกนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ชมรมวิ่งต่างๆนะครับโดยเฉพาะสมาคมวิ่งเมืองพัทยา สมาคมจักรยานเมืองพัทยาและก็เมืองพัทยานะครับที่ร่วมกันช่วยกันจัดงานพัทยาเทรลครั้งที่1ในวันนี้นะครับเพื่อเราจะได้มาโปรโมท ว่าพัทยาเนี่ยนอกจากมีทะเลแล้วนะครับยังมีภูเขาให้เราวิ่งพัทยาเทรลได้ถึง10 กิโลนะครับวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกๆหน่วยงานนะครับที่ ยินดีกับทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้แล้วก็ขอแสดงความยินดีครั้งหนึ่งสำหรับผู้ที่ได้รางวัลนะครับและก็ขอเป็นกำลังใจ ให้กับผู้ที่ไม่ได้รางวัลนะครับก็ขอให้ฝึกฝนต่อไปนะครับ
6 5 4 3 2
ยัง ถ่ายรูปอยู่
ออกไปนะครับเลี้ยวขวานะครับผมระวังด้วยนะครับ ออกไปเลี้ยวขวานะครับระวังออกไปนะครับ
คือตอนนั้นเรามีเรา